สวัสดีจ้ะสวัสดีอีกวันหนึ่งฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิไปว่ายน้ำจ้ะกำลังไปว่ายน้ำเฮ็ดไออ๋อ I forget มันโอเคกำลังสิไปว่ายน้ำจ้ะเฮ็ดนัดไอว่ายน้ำบ่ายบ่ายบ่ายสามจ้ะพี่น้องตอนนี้บ่ายสามแล้วให้ว่ายได้ได้อันสองชั่วโมงบ่ายสามหาโมงแลงจ้ะ
Hmm. What do you think we can go or not?
กำลัง บ่
Hmm. No, we go here.
เขากำลังสิย่าง <laughs> ไปบ่ได้จ้ะเขาเจ้าซ่อมถนนอยู่เขากำลังสิย่างไปสระว่ายน้ำกันนะจ๊ะนะจ๊ะเขาเจ้าซ่อมถนนมือที่สองจ้ะมือที่สองของการอยู่นี่ที่สองไปว่ายน้ำพระเอกหนูคิดว่าว่ายน้ำนี่ถ่ายวิดีโอบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อหนูก็สิถ่ายบัดยามเฮาอันบัดยามเฮาย่างไปนี่เนาะยามเฮาย่างไปนำหนทางนี่แหละพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนำหนทางนี่ละบ้านนะที่อยู่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะคุณน่ะได้ยินเสียงนกว่าพี่น้องฮ้องแอ๊ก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 เบิด เบิด
But talk with you.
เออ
Say hello, not.
มื้อนี้อาการบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ยมึนหัวเมื่อคืนนี่อันพากันนอนดึกกินอันกินดึก Kopfschmerzen.
Who? For what?
From from barbecue.
Oh, too much barbecue.
อันยังก็ปวดหัวนึกว่ากินบาร์บีคิวหลายหยอกกันเพิ่นหูอยู่บรรยากาศดีดีมีหมานะมีด้วยพี่น้องแต่ว่าหมาหมานี่กรอบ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 แวะแฮบหมา
Not here. At start, you know.
มันอยู่ไกลจ้ะหนูคร้านย่างไปหมาอยู่ไกล
I only see ma.
<laughs> มีแต่หมาล่ะเขาเจ้าย่างกับหมา <laughs> เฮาบ่มีหมาเฮาก็ย่างเฮาบ่มีหมาเฮาเห็นหมาเฮาก็เบิ่งหมาเนาะ
Go another side.
อันนั้น ต้นสนมันใหญ่มาแล้วเนาะ ต้นสน ต้นสนที่ไปเก็บเห็ดนั่นจ้ะมันใหญ่มันอันนี้มาแล้ว ต้นสนเขา ต้นอันนี้แหละที่หนูไปเก็บเห็ดปีก่อนพี่น้อง สน ต้นสน พี่น้อง <laughs> ไปเล่นน้ำขึ้นมาแล้วแล้วบ้างเนี่ย หัวฟูหมด
You see more.
มานั่งจนว่าหัวแห้งพุละจ้านั่งอันนี้อยู่ข้างในสวน คิด
She everywhere chocolate in face.
<laughs> เด็กน้อยกินช็อกโกแลต แฟนหนูบอกว่าให้เบิ่งเด็กน้อยคนนั้นกินช็อกโกแลตช็อกโกแลตเต็มหน้าอยู่เด็กน้อยฝรั่ง หิว เล่นน้ำขึ้นมาแล้วหิวจ้ะ ขนม แซ่บอยู่จ้ะ ขนมนี้อย่างละ แซ่บอยู่นิ่มๆไหมจ้ะ ฟูนุ่มๆ อ๋อ next อ๋อจะลืม
Yes, I think next group.
อืม
Because only two hours you see, all people must go out.
เขาจะเอาให้ไว้ อันชุดละสองชั่วโมงจ้ะ สองชั่วโมงจบแล้วก็ไล่ออก <laughs> ไล่ออกหมดเวลาแล้วพะนะ <laughs> ไล่ออกหมดเวลาแล้วชุดต่อไปเขา เพราะว่าอัน โรงแรมที่อยู่นี่บุกอัน มันจะมีว่ายน้ำน้ำจ้ะแต่ว่าหังว่ายได้อันสองชั่วโมง แซ่บปะ
Mm, แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
Because หอม
เพิ่นได้เหล่าไม้อันใส่อ่ะ
Bacardi Ras.
บักกะดีอ่ะรส
Rats.
ราสเบอร์รี่
Mhm.
ผสมราสเบอร์รี่ ซิมเบิ่ง เทื่อแรก It's okay, it's okay. ปะ
Things is more อร่อย
We go.
You know, show people Malibu.
โอ้ยอยากให้หนูเอานี่ให้เบิ่งจ้ะพี่น้องมาริบู
Coconut.
โคลาอ่า โค มา
Coconut.
เย่มาริบูมันสิผสมอัน อันนั้น กะทิบักพร้าวนะแม่จ้าแล้วก็อันโคลา แก้เมื่อยจ้ะพี่น้อง
Hmm? This is up to you what you want to give me.
ไปเฮา ย่างเมื่อบานนี้จ้ะ นี่ก็จะไปก่อน ไป อืม พระเอกงานน้ำก้น ให้เมคอินไซด์แบ็ก พระเอกก็ใส่กระเป๋า เพื่อนใส่กระเป๋า ถ้าพี่น้องมองบรรยากาศ มองที่เขาไปว่ายน้ำว่าเจ้าเฮ็ดดีดีจ้ะ เมื่อกี้เขาเข้าไปว่ายน้ำข้างในเหรอจ้ะ ข้างในมีเหมือดมี ข้างในเนี่ยมีเหมือดมีห้างมีหม่องซื้อของมีร้านอาหารมีร้านให้ดื่ม มีหม่องว่ายน้ำจ้ะ ไป หิวพี่น้องหิว มาหมายถึง
You see, kid, I see you.
อืมไอ้แค่นั้น เล็กหน่อยฝรั่งเป็นตาหักไหมจ้า อ่อนซ้อน เบิ้ง ฮะ
You know what he learned, kid?
บ่
Entenkacke.
เอ็นเทิร์นก็คือ
He say to kid, you say Entenkacke.
เออ
You know, from pet.
อย่า ขี้เป็ดอันงูสิมีอหย่างมานำเสนอ I want I want presenter my lipstick you see I swim ลิปสติกอันนี้ดีอยู่ได้จ้ะไปว่ายน้ำกะคักยังบ่หลุดอยู่หลุดแต่ข้างในพี่น้อง โปรโมทขายสินค้าให้เขา Maybelline
Uh, promotion.
เป็นพรีเซนเตอร์ Maybelline ขนาดไปว่ายน้ำคักๆอีหลีได้จ้ะเนี่ยเดี๋ยวบางเนี่ยหัวขึ้นมา ว่ายกลับขึ้นมาแล้วได้น้ำบ่แม่นบ่ว่ายว่ายอีหลี แต่ว่าลิปสติกยังยังอยู่หั่น แต่ว่าข้างในออก ไป เข้าป่าเข้าดงไปเฮา หลีกเข้าเจ้าจ้ะ ปะ คลิปนี้จบซ้ำนี้กันนะจ้ะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายนายชัด
Ciao.
บ๊ายบายเช้า